สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ห้างเซียร์รังสิตนะครับ วันนี้ก็มี case study มาถามอาจารย์เจี๊ยบครับ เพราะว่าไปเจอผู้ประกอบการรายหนึ่งมานะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเขาน่าจะมีปัญหา อยากจะถามอาจารย์เจี๊ยบว่าเขาจะมีปัญหาจริงๆไหม คืออย่างนี้ครับอาจารย์เจี๊ยบเขาเป็นผู้ประกอบการร้านค้าบุคคลธรรมดาครับ แล้วเขาไปยื่นเสียภาษีกลางปีก็คือภงดเก้าสิบสี่ โดยแสดงว่าตัวเองเนี่ยมีรายได้ในช่วงหกเดือนแรกนะครับอยู่หกล้านบาท
ค่ะ
ก็ไปเสียภาษีแหละนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่ารายได้หกล้านบาทที่เขาแจ้งต่อสรรพากรไปเพื่อเสียภาษีกลางปีเนี่ยเขายังไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเลย ยังไม่จด
โอ้ค่ะอาจารย์
แต่เขาไปบอกกับสรรพากรนะว่าเขามีรายได้ถึงหกล้านแล้วตั้งแต่ ช่วงมกราถึงมิถุนาเนี่ยหกล้าน แต่แวตไม่จดนะอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบช่วยแนะนำหน่อยสิแบบนี้สรรพากรจะจัดการกับเขายังไงบ้างเหมือนสารภาพบาปเลยไหม
<laughs> ใช่ค่ะอาจารย์วิธีแก้นะคะมีสองแบบเลยก็คือทางแรกเมื่อคุณรู้แล้วว่ารายได้คุณเนี่ยเกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้วให้คุณมีหน้าที่ต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ใช่ไปจดย้อนหลังนะก็จดปัจจุบันนี้แหละ
คือตอนนี้เขารู้แล้วเขารู้แล้วเพราะว่าคุยกับผมเขาก็เลยจะไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม ค่ะ
ในเดือนกันยายน
อ่าสมมุติเรารู้ตัวในเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นเราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มในเดือนกันยาได้เลยแต่ว่ารายได้เรามันเกินล้านแปดเนี่ยตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนนะ
ใช่ ครับ อืม
อ่าแล้วรายได้ที่มันเกินมาแล้วต้องทำยังไงเราไปยื่นย้อนหลังได้เลยค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เสียค่าปรับให้กับกรมสรรพากรไปซึ่งค่าปรับในส่วนนี้สรรพากรคำนวณยังไงแล้วก็ภาษีสรรพากรคำนวณยังไงนะคะสรรพากรก็จะเอารายได้ของเรานะคะก็คือหกล้านบาทตั้ง
ครับ
ลบหนึ่งล้านแปดแสนบาทเพราะว่าในส่วนของหนึ่งล้านแปดแสนบาทนี้สรรพากรยกเว้นภาษีให้ค่ะส่วนเกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเนี่ยไปจนถึงหกล้านเราต้องดูว่ามันเกินมาเนี่ยตั้งแต่เดือนไหนนะคะให้คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นตัวภาษีขายค่ะ
ก็คือไปเสียภาษีขายย้อนหลัง
ย้อนหลังในแต่ละเดือนเลยค่ะอาจารย์
หลังจากนั้นคุณจดแวตเรียบร้อยแล้วในเดือนกันยายนคุณเดินหน้าไงต่อ
อ่ะ คุณก็เดินหน้าเสียภาษีมูลค่าเพิ่มรายเดือนได้เลยซึ่งราคาสินค้าของคุณหลังจากที่คุณจดแวตแล้วนะคะคุณอาจจะพิจารณาได้ว่ากำหนดราคาสินค้าแบบรวมแวตคือราคาเนี้ยมันรวมแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้วหรือคุณจะไปเรียกเก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้าเพิ่มอีกก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นคุณจะต้องดูสองจังหวะนะจังหวะแรกก็คือไปเสียแวตย้อนหลัง
อือหือ
นะก็คือส่วนที่เกินกว่าล้านแปดมาจนถึงตอนที่คุณจดแวตเนี่ยคุณก็เสียแวตให้กับสรรพากรไปหลังจากนั้นจดแวตแล้วก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มรายเดือนอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ในส่วนของค่าปรับนะคะถ้าวันนี้คุณเดินทางเข้าไปยื่นที่กรมสรรพากรด้วยตัวเองคือไม่ต้องรอให้ถูกตรวจเพราะว่า ยังไงเกินล้านแปดจากการที่คุณยื่นแบบภงดเก้าสี่เนี่ยเข้าไปว่าคุณมีรายได้หกล้านคุณถูกตรวจแน่ๆใช่ค่ะอาจารย์
สรรพากรรู้อยู่แล้วยุคใหม่นี่เขารู้แน่นอนแล้วคุณไปสารภาพบาปแล้วอะรายได้คุณหกล้านอะนะ
เออแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณเข้าไปก่อนที่สรรพากรจะตรวจใช่ไหมคะค่าปรับของคุณนะนะคะคุณจะเสียค่าปรับเบี้ยปรับนะคะแค่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด
อืม
แล้วเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
อืม
แค่นั้นแต่ถ้าเกิดวันนี้ค่ะคุณร้อยสรรพากรมาตรวจเองนะคะคุณเนี่ยก็จะเสียเบี้ยปรับสองเท่าของภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม อืม
นะคะซึ่งถ้าเกิดภาษีมูลค่าเพิ่มคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดบาทคุณก็จะเสียเบี้ยปรับสิบสี่บาทเลย
อืม
นะคะแล้วก็เงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เบี้ยปรับเวลาสรรพากรตรวจคุณนะคะคุณอาจจะของดเว้นได้อาจจะนะงดเว้นได้ทั้งหมดเลยก็ได้
อืม
นะคะนั่นหมายความว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่สรรพากรอีกทีนึงค่ะ
ผมก็มีคำถามอยากจะถามอาจารย์เจี๊ยบครับไอ้ส่วนที่มันเกินกว่าล้านแปดไปจนถึงตอนที่ผมจดแวตเรียบร้อยแล้วเนี่ยแบบนี้ผมทำแบบว่า วัดดวงได้ไหมอาจารย์เจี๊ยบในยุคนี้มันวัดดวงได้ไหมว่าเผื่อสรรพากรจะมองไม่เจอผมจะได้ไม่ต้องไปเสียภาษีย้อนหลังพร้อมเบี้ยปรับเงินเพิ่มอะไรประมาณนี้อาจารย์เจี๊ยบ
วัด
แนะนำไง
วัดดวงไม่ได้เลยคือยุคนี้ยังไงก็เจอเพียงแต่ว่าจะเจอช้าเจอเร็วเท่านั้นเองถ้าเจอช้า
ถ้าเจอเร็วเป็นยังไง
ถ้าเจอเร็วก็ดีไปค่ะอาจารย์เพราะค่าปรับไม่เยอะ
เพราะ เออถ้าได้เกิดเจอช้าล่ะ
เออ โอ้โหค่าปรับเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะยุคนี้ยังไงก็เจอแน่ๆถ้ารู้ตัวแล้วรีบไปยื่นเลยค่ะ
ดังนั้นผมอาจจะมีคำถามทิ้งท้ายไว้นะฮะคุณอยากให้สรรพากรตรวจคุณเจอเร็วๆหรือตรวจเจอช้าๆในมุมมองผมนะฮะตรวจเจอเร็วๆดีกว่าครับเพราะว่าจะได้เสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มน้อยกว่าที่รอให้เขามาพบในระยะยาว
ค่ะ